สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบพ้อกันอีกนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับเขาเดินทาง กลับมาจากบึงกาฬนะครับ บึงกาฬมาหอดครับช่วงเที่ยงนะครับ ตอนแรงมาเขาก็ขึ้นของเดินทางมาต่อนะครับ ที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นยันม่า สี่สิบห้าแรงนะครับ แยกระบบแล้วพี่น้องนะครับ ตอนนี้มาถึงนะครับ เฮ็ดครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมาเทส น้ำมันนะครับ ทดสอบนะครับยกขึ้นยกลงให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ นะครับเดี๋ยวสิลองยกให้เบิ่งนะครับ ยันม่าสี่สิบห้าแรงนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์อีกแล้วนะครับ เมื่อวานรอบ นั่นก็ไปติดอยู่ที่ อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขยับยันมาคือกันนะครับ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวสิลองยก ยางเทเบิ้งนะครับ นี่ ใช้งานนะครับ นั่งสบายนะครับโยก control นะครับใกล้ๆมือ ครับการใส่ control ก็คือจังเขาใส่ control ใบมีดนะครับ ยกขึ้นยกลงให้คือกันนะครับ ทดสอบสปริงนะครับ นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะลอง ยกยางเทเบิ่งนะครับบ่บ่มี มันนะครับ มียางรถ การใส่งานคือกันนะครับ ใส่มันให้เต็มผานะครับ ล้นผาของง่ายๆเต็มผาเลยนะครับ อันนี้ใส่ยางซีซี นี่นะครับ วิธีขอผาเออนี่นะพ่อ นะครับ หูหลังนะครับ ก้อนหลังสี่นะครับนี่หูหลัง ผ่าหูหลังนะครับ เกาะใส่ นี่นะครับหูหลังสี่เด้อครับเด้อนะครับหูหน้า หูหน้าจะใส่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเขาครับถ้ามีผืนสองนะครับผืนสองหูหลังก้อนนี้ก็ได้เด้อพี่น้องหรือก้อนนี้ก็ได้หูหน้ามาก่อนน้ำกันเด้อ เท นี่เทกล้าทั้งสี่เลยนะครับ เอาเยกเอาเยก นี่นะครับ เอ้บึ้มนี่นะครับ สลัดทาพร้อมพูดนะครับสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ้งนะครับเด้อนะครับ นี่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับตามนี้ได้พี่น้องเด้อแล้วก็ หรือเข้าไปชมผลงานทั้งช่อง YouTube นะครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับหรือ Facebook นะครับเพจ Facebook นะครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ หรือที่ add ไลน์ด้วยเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ สามารถสอบถามเบิ้งนะครับรถรุ่นหยังนะครับยี่ห้อหยัง อยากได้แบบใดนะครับโทรเข้ามาติดต่อสอบถามหรือจะขอเบิ้งรูป รถรูปตัวอย่างนะครับ เอา สีหยังรุ่นนี้เอาสีหยังค่อยงามนะครับขอมาเบิ้งได้นะครับมีคลิปมี วิดีโอให้เบิ้งทุกรุ่นทุกครั้งนะครับ ที่เขาไปติดตั้งนะครับ นะครับใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับเขาหยิบไป ติดตั้งทั้งในกับติดตามชมเบิ้งเลยครับเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝากไว้ทำนี้ก่อนนะครับเนาะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ อืมสุดยอดนะครับ สวัสดีครับ